คะทีนี้มาดูภาพบรรยากาศนะคะในพื้นที่ของการตรวจราชการในพื้นที่ของจังหวัดสงขลากันบ้างค่ะโดยท่านผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเขตตรวจราชการที่ 5 ได้ลงพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อที่จะตรวจติดตามนโยบายเร่งด่วนและนโยบายสำคัญของทางรัฐบาลตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการประจำปี 2567 พ.ศ. 2567 รอบที่ 1 ค่ะ โดยที่ห้องประชุม CEO ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดสงขลาค่ะท่านทัศนีผลชานิโกผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 5 เป็นประธานในการประชุมการตรวจราชการตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการประจำปีงบประมาณ 2567 รอบที่ 1 โดยมีหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนเขต 5 ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการและสาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่ 12 ผู้แทนผู้ตรวจราชการนะคะร่วมตรวจราชการด้วยกันโดยโอกาสนี้ค่ะมีท่านอภิชาติสารบันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและชี้แจงรายงานผลการดำเนินงานในห้วง 2 ไตรมาสนะคะเป็นรอบแรกรอบที่ 1 นั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับประเด็นการตรวจราชการในครั้งนี้ประกอบด้วยประเด็นแรกนะคะมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายรัฐบาลขณะนี้จังหวัดสงขลามีจำนวนเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้แล้วจำนวนถึง 22,673 รายจากเป้าหมายที่วางไว้อยู่ที่ 26,977 รายมีเกษตรกรที่ผ่านการสอบทานจัดทำข้อตกลงท้ายสัญญาหนังสือเงินกู้พร้อมลงนามเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ 16,050 รายทั้งหมดผ่านการอนุมัติเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้แล้วค่ะในส่วนของประเด็นที่2นั่นก็คือด้านการสร้างรายได้การส่งเสริมและพัฒนาด้านการท่องเที่ยวรายงานสถานการณ์ด้านท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาเมื่อปี 2566 ที่ผ่านมาก็พบว่ามีจำนวนผู้เยี่ยมเยือนรวมทั้งสิ้น 5,128,081 คนเพิ่มขึ้น 2,392,530 คนคิดเป็นร้อยละ 87.46% มีรายได้จากการท่องเที่ยวอยู่ที่ 35,590.11 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 19,850.95 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 126.12% ค่ะแล้วก็ด้านการสร้างคุณภาพชีวิตการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำด้วยค่ะ
ในข้อที่ 4 นะคะเป็นการตรวจติดตามการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปีงบประมาณ 2567 ค่ะซึ่งเรื่องนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาก็มีการตรวจเตือนประชาสัมพันธ์ชี้แจงข้อกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายให้ร้านค้าสถานประกอบการดำเนินการให้ถูกต้องตามกรอบของกฎหมายเพื่อมุ่งลดอุบัติเหตุและผลกระทบด้านสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
การลงพื้นที่ของผู้ตรวจราชการใน 20 กระทรวงนะคะ ในพื้นที่จังหวัดสงขลาในวันนี้เป็นการตรวจแบบบูรณาการ โดยผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีจะเป็นคนจัดทำแผนว่าเราจะลงมาตรวจในเขตตรวจราชการที่ 5 ที่ประกอบไปด้วย 5 จังหวัดภาคใต้อ่าวไทยเนี่ยในสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมนะคะ คือตั้งแต่วันที่ 4 จนถึงวันที่ 8 ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วก็เป็นจังหวัดสงขลา ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ผู้ตรวจทั้ง 20 กระทรวงเนี่ยได้ลงมาติดตามการทำงานของแต่ละกระทรวง แต่ในประเด็นที่เรากำหนดไว้นะคะว่าเป็นประเด็นที่สำคัญที่ทางรัฐบาลให้ความสำคัญ ก็คือประเด็นเรื่องของการพักชำระหนี้ให้กับเกษตรกรรายย่อย ประเด็นของการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็ประเด็นการมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำ วันนี้ที่จังหวัดสงขลาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ายังมีข้อที่เราจะต้องช่วยกันปรับนะคะ เช่น เรื่องของให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน เรื่องของการให้ความรู้ เรื่องของการสื่อสาร เพื่อให้ประชาชนได้ให้ความร่วมมือ เพราะผลลัพธ์ที่เราต้องการคือประชาชนไม่มีหนี้สิน แต่ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น และที่สำคัญสังคมเป็นสังคมที่ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งหมดนี้จังหวัดสงขลาสามารถทำได้ดีนะคะ เป็นที่น่าพอใจ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องปรับวิธีการทำงาน แล้วก็บูรณาการกันให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายก็คือสื่อสารเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้เข้าใจ แล้วก็ให้ความร่วมมือ สุดท้ายก็คือจังหวัดสงขลาของเราก็จะได้รับการพัฒนา แล้วก็บรรลุเป้าหมายตามที่ทางฝ่ายรัฐบาลได้วางนโยบายไว้